คลองสุเอซเนี่ยสหรัฐก็เป็นอยู่เบื้องหลังมาตั้งนานนะ
ครับ
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยถ้าไม่มีปาเลสไตน์ก็จะเป็นจอร์แดนนะครับซึ่งใช่มันโทษนะ เดี๋ยวนะฮะ ซีจำไม่ได้ซีเรียป่ะฮะใกล้ๆอยู่
ซีเรีย ครับซีเรีย
แต่ถ้าไม่งั้นก็เป็นซีเรียนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ปรากฏว่าก็เอาอิสราเอลเนี่ยมาตั้งกักเอาไว้อีกก็เท่ากับว่าสองฝั่งคลองสุเอซตอนนี้สหรัฐก็เข้าไปสหรัฐอังกฤษเนี่ยนะก็เข้าไปมีบทบาท ครอบครองอยู่ตรง ช่อง น้ำคลองสุเอซตรงนั้นซึ่งเป็นยุทธศาสตร์โลกของน้ำมันนะการส่งน้ำมันออกไปทางอเมริกาเองก็ตามหรือว่า ยุโรปเองก็ตามก็ต้องพึ่งคลองสุเอซทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นยุทธศาสตร์โลกอันสำคัญผมบอกว่านี่คือการแทรกแซงนะของชาติตะวันตกกับชาติตะวันออกกลางเนี่ยผมว่ามันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของพวกอะไรซึ่งมันบานปลายไปใหญ่โตแล้วณวันนี้นะก็กลายเป็นเรื่องของ กลุ่มของอิสลามซึ่งลุกขึ้นมาต่อสู้กับทุนนิยมหรือสหรัฐนะ ในฝั่งอีกซีกโลกหนึ่งก็เป็นเรื่องของตะวันออกซึ่งมันเจริญเติบโตแล้วก็สู้กันด้วยค่าเงินสหรัฐเองก็ไม่นิ่งนอนใจขนาดนี้นะก็มีการผมว่าก็มันก็มีแทรกแซงทางแปซิฟิกอยู่นะพี่มิเนซันก็คงทราบเรื่องอยู่นะ
ครับครับ
ก
มันก็ทั่ว็ไปหมด
เรียกว่าขณะนี้สถานการณ์มันก็แบ่งเป็น3ขั้วใหญ่ๆอ่ะนะซึ่งก็ จ่อสงครามโลกครั้งที่3อยู่เขาก็กลัวอยู่เหมือนกันนะหลายๆเรื่อง ก็
ก็
ติดตามกันต่อไปแล้วผม
<laughs>
ก็สนับสนุนนะอิสราเอลเนี่ยผมว่าจริงๆให้ดีนะย้ายไปอยู่สหรัฐเลยก็หมดเรื่องนะเห็นรักกันมากสหรัฐก็แบ่งก็แผ่นหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ให้อิสราเอลก็อยู่ได้จบนะก็เป็นรักกันมากนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs>
และเป็นประเทศเดียวนะมีนิวเคลียร์ได้นะอิสราเอลอ่ะแต่พออิรักเขาจะมีบ้างจริงๆอิรักไม่เหมือน
คือ อิสราเอล
อิหร่านเขาจะมีบ้างไม่ให้มีนะพออิรักเขา
อ๋อ
ไม่ทันจะมีอ่ะก็ตัวเองก็ไปหาเรื่องเขาว่ามีก็ไป ยึดแผ่นดินเขานะก็ พูดถึงสหรัฐเองวันนี้ก็ตั้งแต่สูญเสียดุลทางฝั่งตะวันออกคือรัสเซียกับจีนเนี่ยก็เกิด สหรัฐก็ยิ่งใหญ่เกินไปนะก็ เราดูต่อไปก็ตอนนี้เขาก็กำลังแย่เรื่องเศรษฐกิจอยู่นะสหรัฐจะหาทางออกยังไง นะครับ ก็น่าห่วงอยู่ในที่สุดก็เป็นเรื่องที่ก็บอกว่ารายได้หลักของสหรัฐคือการค้าขายอาวุธนะสงครามนะ
ครับ
ซึ่งหลังจากเศรษฐกิจตกต่ำก็จะเห็นว่า มีสงครามนู่นนี่อะไรเกิดขึ้นมากมายก็เป็นพื้นที่ทดลองการขายอาวุธของสหรัฐไปนะ ก็ นะมันไม่ใช่เรื่องเราเนาะ <laughs> มันไม่จะบอกไม่ใช่เรื่องเราก็ไม่ใช่มันกระทบเหมือนกัน
ข้อหา
มันกระทบเหมือนกันนะ
อเมริกากับ คุณดง
มันกระทบไปหมดนะครับ
ผมเห็นคุณปูตินเนี่ยเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยชอบกลางตอนนี้เขาเลยไปจับมือกับจีนใช้เงินหยวนซื้อแก๊สซื้อน้ำมันกัน
ครับ นี่
คือ
อันนี้สงครามเศรษฐกิจนะ
อิทธิพลการเงินในของอเมริกามันก็ค่อยๆอ่อนตัวลงนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากเลยครับเพราะว่าอเมริกามันยังใหญ่ยังไงมันก็ยังใหญ่อยู่ อันนี้มาถึงประเทศไทยเรานี่แหละที่เราเลือกข้างว่าเราจะไปจีน หรือว่าเราจะมาอยู่ทางตะวันตกตอนนี้แทบจะต้องเลือกข้างแต่ก่อนนี้ไปได้ทั่ว แต่พอมาทำการรัฐประหารโดยคุณประยุทธ์เนี่ย คุณประยุทธ์จะบีบตัวเองให้ไปทางจีน แต่เสร็จแล้วไม่รู้เป็นยังไงว่าจีนเขาจะเอาด้วยหรือเปล่าเพราะเศรษฐกิจมันตกลง
สนุกดีครับ ผมว่าสัปดาห์นี้เริ่มสนุกขึ้นมาอีกแล้วหลังจากที่มันเงียบเงียบเหงาเหงาไป 2-3 สัปดาห์นะฮะไม่ค่อยมีเรื่องขยับเท่าไหร่มันเหมือนมันมีเป็นการจัดทัพกันอยู่
อ่า ครับ
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแต่สัปดาห์นี้มันเริ่มมีการเดินหน้าแล้วนะเดินหน้าแล้วก็เห็นอะไรหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะฝั่งอำมาตย์ที่มันกักกักกันอยู่ระหว่างทหารกับอำมาตย์เนี่ยนะที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวที่เกิดเป็นศึกสามก๊กมาตั้งนานเนี่ยนะฮะ
ครับ
สุดท้ายสัปดาห์นี้มองเห็นภาพแล้วว่ามีการปรับ นะให้แก้ปัญหาทางฝั่งอำมาตย์กับทหารเนี่ยค่อนข้างจะจูนกันได้ลงตัวแล้วทีนี้เกมอำมาตย์ก็เดินหน้านะครับพอเดินหน้ามันก็จะไปกระทบกับคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยอ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะฮะวันนี้ต้องขอแสดง
เอา ครับครับ
ความ คารวะนะครับสำหรับเรื่องของ ลุงนวมทองนะครับวันนี้คือเป็นวันที่คุณลุงนวมทองเนี่ย ครบรอบนะวันที่รำลึกคุณลุงนวมทองนะครับวันนี้ก็มีคนไปวางพวงหรีดปรากฏว่า
อ๋อ
ทหารเนี่ยก็กันไว้เลยนะฮะกลัวมากอ่ะนะครับ <laughs> ยิ่งอาการแบบนี้ยิ่งเราเห็นถึงความไม่มั่นคงของคสช.นะ คือถ้าเขามั่นคงในเรื่องแค่นี้เขาไม่มานั่งกลัวนี่ก็แสดงว่าตัวเองนี่ก็ทางฝั่งซ้ายเนี่ยเอาเท้าเหยียบเสื้อแดงเอาไว้นี่ก็เรียกว่าขาสั่นอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไอ้แค่การวางพวงหรีดเล็กๆนี่เขาจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ผมว่าคสช.เองเนี่ยก็เหมือนกับที่บอกว่าอยู่บนเขาควายซ้ายนี่ต้องห้ามทางแดงนะทางขวานี่ต้องย้ำอำมาตย์นะส่วนหัวนี่ก็ต้องดันทักษิณเอาไว้ให้ได้คือเรียกว่า <laughs> อยู่ในภาวะที่ยืนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ดีนะฮะคสช.ตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความคารวะต่อ วีรชนนะฮะคุณลุงนวมทองด้วยสำหรับวันที่31ตุลาคมซึ่งผมบอกว่าคนไทยต้องไม่ลืมนะตรงนี้นะครับเรื่องของการต่อต้านรัฐประหารและอำนาจที่ไม่ถูกต้อง แต่ผมบอกว่าถ้าคนไทยเนี่ยถ้าเหมือนคุณลุงนวมทองสักแสนคนเนี่ยนะ รับรองครับไม่มีทางนะรัฐประหารไม่มีทางเกิดขึ้น คือแกเด็ดขาดมากและแกตัดสินใจแล้วแกกล้าหาญมากและแกคิดว่าอะไรที่ถูกต้องและแกยืนหยัดกับความถูกต้องได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างของบุคคลซึ่งทางราชการเนี่ยพยายามจะลืมนะ ไอ้ฝ่ายอำมาตย์เองก็พยายามจะลืมเรื่องนี้ทหารเองก็พยายามจะลืมเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วบุคคลคนนี้ควรจะต้องสร้างอนุสาวรีย์แล้วก็ จะต้องทุกปีวันที่31ตุลาจะต้องสอนให้ลูกหลานเนี่ยนะครับเด็กไทยคนไทยทั้งหลายเนี่ยต้องรู้จักลุงนวมทอง แล้วก็ต้องยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับเหมือนกับว่าเป็นบุคคลที่ยืนหยัดอยู่ข้างความถูกต้อง ก็ถามว่าความชั่วร้ายที่มันอยู่ในแผ่นดินนี้นะครับที่มันมีอยู่วันนี้อย่าไปโทษคนชั่วเลยครับมันมีคำพูดมากมายนะของนักปราชญ์เองก็ตามของ คนที่ยิ่งใหญ่ในประเทศก็ตามนะครับก็เคยพูดอยู่นะครับว่า คือเราเนี่ยมันจะทำ ไอ้เรื่องที่ว่าคนชั่วมันยิ่งใหญ่เนี่ยอย่าไปโทษมันเลยนะ คือต้องโทษว่าคนดีอ่อนแอมากกว่านะครับคือถ้าเราคนดีแล้วนั่งมองเฉยปล่อยให้คนชั่วลอยนวลแล้วทำอะไรตามอำเภอใจได้โดยไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยความชั่วมันจะครอบงำสังคมแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณลุงนวมทองนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง ของประชาชนนะครับที่ยืนหยัดต่อสู้ด้วยศักดิ์ศรีและก็ด้วยสิทธิของประชาชนอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องขอคารวะคุณลุงนวมทองเอาไว้ที่นี่ด้วยนะครับ เอานะครับเราเข้าเรื่องเรานะครับ
ก็ครับ ก็โอเคเลยเพราะว่า
มีอะไรที่อาจารย์จะพูดเรื่องคุณลุงนวมทองไหมครับ
ครับผมก็ดีใจว่ามีคนไปร่วมวางดอกไม้ให้ภรรยาคุณลุงนวมทองก็คงจะโอเคปลื้มปิติยินดีหน่อยว่ามีประชาชนรำลึกถึง ก็ต้องขอบคุณคุณอาพลนำพาที่แจ้งข่าว ออกป้ายแล้วก็เป็นตัวนำบทบาทในเรื่องนี้อย่างน้อย เราก็มีการรำลึกถึง คนที่เคยต่อสู้กับเผด็จการ คนพื้นๆนะครับ ผมก็นึกว่าคุณโด่งนี่จะไปแสดงหนังเป็นคุณลุงนวมทอง
อ๋อ เอานะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพูดซะเลยก็ดีกันนะฮะเรื่องราวมันคือผมเนี่ยรับเขียนบทนะครับแล้วก็มีติดต่อมาว่าจะให้เล่นตั้งแต่ก่อนจะมีการรัฐประหารนานเลยนะครับก่อนที่ผมจะทำละครด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ผมก็เขียนบทให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดต่อผู้กำกับให้ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า
ครับ
คือตอนนั้นในงบมันอยู่เหลือมันเหลือประมาณ ผมจำไม่ได้ประมาณ500,000เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้ครับทำหนังใหญ่ไม่ได้แล้วครับตอนที่ผมเข้าไปถึงนะ
อ๋อ
ไม่รู้งบเขาบอกว่าผู้กำกับคนก่อนอะไรเงี้ยก็ผ่านกันไปเกือบหมดแล้ว ก็เหลืออยู่ไม่ถึงล้านนะครับก็สรุปว่าจะเป็น VCD แล้วนะฮะจะเป็นหนังแผ่นนะครับก็หนังแผ่นในราคานี้ทำได้ครับทำได้ค่อนข้างดีเลย
ครับ
ก็หาผู้กำกับให้ผมเขียนบทเข้าไปปรับปรุงบทให้จนเสร็จเพราะบทแต่เดิมที่เข้าไปเนี่ยบทมันยังไม่เป็น professional นะครับคือไม่สามารถจะถ่ายทำได้ นะครับผมก็เข้าไปปรับปรุงจนเรียบร้อยใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับ แล้วก็หาผู้กำกับให้หนึ่งท่านก็เป็นผู้กำกับที่สะดวกมากเลยจะทำงานราคาถูกได้ดีมากแต่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรขยับนะ ก็ไม่รู้ไปติดอะไรผู้กำกับเขาพร้อมจะทำงานแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่อนุมัติอะไรกันจนกระทั่งเกิดรัฐประหารเนี่ยครับก็เลย จบข่าวกันไปแล้วว่าผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะยังไงนะฮะก็ต้องไปถามกรรมการเอาเองนะฮะ
อ๋อ
อ้าว
ก็ไป
มาถามไปตรงนี้นะเราให้ฟัง
เป็นนั้นว่าพักไว้ก่อนในเรื่องหนังเรื่อง
ครับ
คุณลุงนวมทองนะครับเอาไว้ปฏิวัติเสร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่
สงสัยจะริบหรี่เต็มทีแล้วที่จะได้ดู ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่รู้กันนะก็คือผมรู้แค่นี้ผมก็พูดแค่นี้ที่เหลือก็ต้องไปถามกรรมการที่ดูแลเองนะครับ
โอเค ครับ
ก็มาถึงเรื่องของเราบ้าง
งั้นเราก็มาว่าเราครับครับเชิญเลยเชิญเลยคุณโด่ง
นะ คือวันนี้มี
คุณโด่งวิเคราะห์ชัยชนะของฝ่ายป๋าเปรมอะไรไปถึงไหน
ขอข่าวสั้นๆก่อนนะฮะวันนี้มีการยกฟ้องแล้วนะฮะคดีโครงการน้ำ 3.5 แสนล้านบาทนะฮะที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังจะทำตอนนั้นแล้วศาลปกครอง ขวาง นะวันนี้คุณปลอดประสบก็ออกมาพูดเลยว่า คนที่ฟ้องเนี่ยรับผิดชอบยังไงเนี่ย ไม่งั้นป่านนี้ไอ้โครงการนี้มันทำแล้วน้ำก็ไม่ท่วมไป2 ปีแล้วนะฮะถ้าทำในตรงนี้น้ำไม่ท่วมแล้ว2 ปีตรงสุโขทัยตรงอะไรตรงนั้นนะบางละกงละกำเนี่ยนะฮะถ้าโครงการนี้เสร็จเนี่ย ทางภาคเหนือในลุ่มแม่น้ำยมเนี่ยนะครับปิงวัง ยมนะลุ่มแม่น้ำยมเนี่ย หรือลุ่มแม่น้ำน่านนะลุ่มแม่น้ำยมน่านเนี่ยนะครับก็จะไม่ท่วมแล้วอ่ะถ้าทำตรงนี้นะฮะปรากฏว่าท่วมไป2 ปีแล้วเสียหายไปมากกว่าเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีใครไปนับนะครับ ก็มันขวางทางกันอ่ะ จะเห็นได้ชัดว่าขณะนี้ทุกโครงการของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าวนะฮะขณะนี้ประยุทธ์ก็ สบายเลยฮะก็ปล่อยข้าว G2G กันหน้าตาเฉยเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นบอก G2G ไม่มีจริงนะ เป็นการหลอกลวงขายจีนแต่ปรากฏว่าพอตัวเองเป็นรัฐบาลนี่ปรากฏว่าแม้มันคุยกันเร็วแล้วกันนะ
ครับ
G2G คุยไม่กี่เดือนจบคือขายได้เลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับมันเป็นก็คือสัญญาเก่านั่นแหละนะครับก็มารันนิ่งต่อ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น G2G ที่บอกไม่มีจริงอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องก็จะเห็นชัดว่าเป็นเรื่องของการปั้นแต่งเพื่อจะมาโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเองนะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่คุณจะไปโทษว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยมัน ทำนู่นทำนี่ไม่สำเร็จอะไรไม่ได้นะครับเพราะเขายังไม่จบนะจริงๆเขามีการวางแผนในเรื่องของจำนำข้าวเองก็ตามในเรื่องของการระบายข้าวเองก็ตามคุณก็จะเห็นว่าประยุทธ์วันนี้มาไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็สวมต่องานที่ทางรัฐบาลคุณปูก็ทำเอาไว้แล้วก็จะเห็นว่ามาเร็วนะแล้วก็สานต่อคือถ้าคุณปูรัฐบาลเก่าเขามีปัญหาเนี่ย ประยุทธ์ไม่สามารถจะสานต่อได้เร็วขนาดนี้นะครับคงต้องเข้าไปแก้ไขอะไรกันอีกเยอะแต่ปรากฏนี่ไม่ถึง6 เดือนก็สามารถทยอยจำหน่ายขายข้าวเอาเงินเข้าคลังได้แล้วนะครับ ก็เท่าก็ลักษณะที่เห็นก็คือมันมีการขวางขัดขวางกันโดย หน้าด้านๆผมพูดเป็นกระบวนการที่เดี๋ยวจะเล่าต่อ กระบวนการนี้มันสืบเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับและก็จะดำเนินการต่อเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ทะลุเป้าขณะนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลเป็น รัฐบาลของทหารแล้วเนี่ยนะครับก็ ปรากฏว่าก็ชะงักงานไปพักหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้จัดทัพก็เดินหน้าเข้าสู่เป้าเดิมที่เขาต้องการคือการโค่นล้ม ฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแล้ว นะครับ ตอนนี้คะแนนของประยุทธ์ก็ตกลงด้วยนะครับสำหรับของโพลที่เขาทำเองนะครับซึ่งจริงในช่วงแรกๆเนี่ยประยุทธ์ค่อนข้างจะหลงกลหลงเพ้อละเมอหากับไอ้โพลที่บอกว่าชื่นชมรัฐบาลทหารเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ในเริ่มในขึ้นเดือนที่5ที่6เดือนที่6นี่นะฮะก็เริ่มผลโพลคะแนนนิยมของคสช.เนี่ยก็เริ่มตก แล้วก็ทำให้นายก โจรคนนี้ก็เริ่มหวั่นไหวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่คุณประกาศกฎอัยการศึกไม่มีประเทศไหนเขาทำโพลกันแล้วครับถ้าคุณยังนั่งหลงเชื่อโพลเนี่ยคนเนี่ยเวลาเขากาโพลเขากลัวคุณนะครับเขาก็ต้องกาให้เป็นบวกอยู่แล้วนะครับถามว่าชอบคสช.ไหมเกลียดแทบตายก็ต้องกาว่าชอบนะเพราะกลัวเป็นอันตรายกับตัวเองเพราะฉะนั้นโพลที่ทำมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคือประยุทธ์อย่าไปหลงกลว่าไอ้ ที่โพลที่ออกมาต้นปีเนี่ยคนเขารักเขาชอบผลงานคุณนะเพราะเอาตามความเป็นจริงสิ่งที่ประยุทธ์ทำนั้นตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้ผมไม่เห็นมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเรียกว่าเป็น งานของผู้จัดการเลยที่เห็นเนี่ยเป็นงานเสมียนทั้งนั้นเลยนะครับที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถตู้งานเล็กๆอ่ะครับซึ่งเราหวังจากรัฐบาลมากกว่านี้นะครับคนไทยคงไม่ปลื้มอะไรที่เป็นอย่างที่คุณว่าหรอกแต่นี่โพลที่ทำออกมาก็บอกว่าชื่นอะไรกันไปก็เพราะว่าคนนี้เขากลัวนะครับเรื่องกฎอัยการศึกแต่ขณะนี้6 เดือนผ่านไปความกลัวของคนมันเริ่มผ่อนคลายนะฮะนี่เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่บอกว่าความมั่นคงของรัฐบาลทหารเนี่ยมันจะค่อยๆล่อยหลอลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ผ่านไปเพราะคนเนี่ยเวลาเขากลัวอะไรเนี่ยนะเขาก็กลัวแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยคนมันจะเอาปืนไปกดเขานานๆมันอยู่ไม่ได้นานแล้วครับแล้วแรงกดดันตรงนี้จะเป็นกระแสหนึ่งนะครับที่จะย้อนกลับเข้าสู่คสช.นะครับทำให้คสช.อาจจะล่มแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วก็เป็น ผมว่าเป็นกระแสที่ฝ่ายปกครองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยประเมินต่ำมากเลยนะครับเรื่องของพลังประชาชนเนี่ยผมบอกเลยผม